วันต่อวันด้วยพระคำจากพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อที่3ถึง4 1โครินธ์บทที่3ข้อที่3ถึง4ได้กล่าวกับเราว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง และเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน พวกท่าน ก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง และประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ เพราะเมื่อคนหนึ่งกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเปาโลและอีกคนหนึ่งกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของอปอลโล และในหัวข้อที่อยากจะแบ่งปันจากพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อ3ถึง4นะครับผมให้หัวข้อว่า ผู้ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ผู้ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ในพระธรรม1โครินธ์นะครับเราพบว่าผู้เขียนคืออาจารย์เปาโล ได้เขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในคริสตจักรในเมืองโครินธ์ ทั้งความแตกแยกปัญหาเรื่องการกินการดื่มที่ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ การใช้ชีวิตทั่วไป ดังนั้นในบทที่3เราจึงพบว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้กำชับและเตือนสติ คนทั้งหลาย ที่อยู่ในเมืองโครินธ์ที่เป็นผู้เชื่อนั้นเพื่อให้เขาเองดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติแด่พระองค์ ไม่ให้เป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนัง ดังนั้นในหัวข้อที่บอกว่า ผู้ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เราจึงพบ2ลักษณะที่สำคัญที่ปรากฏในข้อที่3และ4นะครับ 1. อิจฉาและขัดเคืองใจกัน นี่คือลักษณะของคนที่ยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังมีความอิจฉากันมีความขัดเคืองใจกัน และก่อให้เกิด ในเชิงของพฤติกรรมการแสดงออกด้วยคำพูดด้วยท่าทาง ด้วยการ ยกตัวเอง ว่าดีกว่าคนอื่นพูดให้คนอื่น เสียใจ พูดให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ดังนั้นในหัวข้อที่บอกว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังเราพบ2ลักษณะที่พบจากพระธรรมบทที่ ดังนั้นในหัวข้อที่บอกว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังเราพบ2ลักษณะนะครับที่แสดงออกจากในข้อที่3และ4นี้ 1. ผู้ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังเขาจะมีความอิจฉาและขัดเคืองใจกัน จะมีความอิจฉาและขัดเคืองใจกันจนนำไปสู่ ปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรในคริสตจักรหรือกลุ่มคนที่เขาอยู่ 2. คนเหล่านั้นที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังเขาจะประพฤติตนเหมือนอย่างคนทั่วไป ที่ไม่มีพระเจ้า นี่คือลักษณะที่เราสามารถ มองเห็นสังเกตได้ จากคนที่อ้างตนว่าเป็นผู้เชื่อหรือเป็นคริสเตียน แต่ยังกระทำตนในเรื่องของการกินการดื่ม หรือการใช้ชีวิต ด้วยวิธีคิดเหมือนอย่างคนทั่วไปที่ปราศจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เราเองจะเป็นคริสเตียน ที่อยู่ฝ่ายวิญญาณ ที่แสวงหาพระองค์ที่ให้พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง ที่เราจะไม่มีความอิจฉา มีความขัดเคืองใจต่อกัน เพราะทุกสิ่งที่เราทำ ก็ล้วนแล้วแต่